สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมไว้ เป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ถูกเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2500โดยมีพลเอกประภาส จารุเสถียรเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก การเก็บพระในเจดีย์ไม่ได้กองไว้บนพื้นอย่างเดียว จะต้องมีการทำชั้นวางขึ้นไป ส่วนพระที่เก็บไว้บนพื้นก็ถูกน้ำท่วมเสียหายมีเป็นบางส่วน จากที่เราได้ยินได้ฟังจากสื่อต่างๆ บอกว่าพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม มีแค่ 2-3 พันองค์นั้น ถือว่าไม่ใช่เป็นข้อมูลที่เป็นความจริง ทั้งนี้ก็เพราะว่าเฉพาะพลเอกประภาส จารุเสถียรได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม นำขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง ก็น่าจะเกิน10,000 องค์ อาจจะถึง 20,000 องค์นะครับ พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์ทางวัดก็ได้ปั๊มตาวัดใหม่อมรสติดไว้ด้านหลัง เป็นตัวบ่งบอกว่าพระสมเด็จที่มีตาวัดใหม่ปั๊มติด ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จกรุใหม่ ส่วนองค์ไหนที่ไม่มีตาวัดใหม่ปั๊มติด ก็ให้ถือว่าเป็นพระสมเด็จกรุเก่า พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ จุดสังเกตอันดับแรกคือจะไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ อันดับที่สองมาดูตรงฐานสิงห์ ฐานสิงห์ปลายฐานด้านขวาจะใหญ่แล้วก็เชิดขึ้น คล้ายๆกับหัวหรือสำเภา จากนั้นก็มาดูการนั่ง มาดูตรงหัวเข่าซ้าย เราจะเห็นเส้นชายจีวรชิดกับข้อศอกซ้ายค่อนข้างจะใหญ่ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ จากนั้นก็มาดูตรงหน้าอก หน้าอกก็เป็นเอกลักษณ์ พยายามจำลักษณะของหน้าอกไว้ให้ดีๆ รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา อันดับสุดท้ายมาดูตรงใบหน้า ใบหน้าของพระแม่พิมพ์ หลวงสิทธิการจะเป็นใบหน้าที่ค่อนข้างจะใหญ่ คล้ายๆกับไข่ที่วางตั้งไว้ ส่วนพระเกศ มีทั้งจรดซุ้มแล้วก็ทะลุซุ้มนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกต พระองค์นี้มีธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจน สิ่งแรกก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เส้นสายต่างๆก็มีการเซตตัว ใบหน้าก็เป็นหลุมเป็นบ่อ มีการเซตตัวหน้าอกก็เช่นเดียวกัน เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาติ มีรอยแหว่งเล็กน้อยตรงแขนขวานะครับ ผิวบางส่วนก็เป็นผิวหางกระเบน อย่างเช่นจุดนี้ บางส่วนก็มีหลุมมีบ่อ บางส่วนก็มีขี้กุลงไปก่อนจับติด อย่างเช่นตรงซอกแขน แล้วก็ตรงแขนซ้าย เป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย ธรรมชาติชัดเจน ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้ง มีบิดมีเบี้ยว ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีอายุถึงยุค และก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง พื้นผิวด้านหลัง เนื้อบางส่วนก็เป็นผิวโลกพระจันทร์ บางส่วนก็มีรอยปริรอยแยก มีขี้กูลงไปเกาะจับติด บางส่วนก็มีความสูงความต่ำ ตาวัดสีสันก็เจือจางลงเนื่องจากความเก่า สีในขณะปั๊มน่าจะเป็นสีน้ำเงิน ด้านข้าง จุดที่เราจะต้องดูก็ต้องดูตามขอบ ขอบพระควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างเช่นองค์นี้ขอบด้านนี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ส่วนขอบด้านนี้ค่อนข้างจะเรียบ น่าจะเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาปิดทับรอยปริรอยแยก ส่วนขอบด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมา ซึ่งน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เพราะเห็นมามากแล้วที่มีลักษณะแบบนี้ ด้านในองค์พระก็งดงาม เส้นสายค่อนข้างจะสมบูรณ์ มีตำหนิเล็กน้อยที่แขนขวา แต่เป็นตำหนิที่เกิดจากธรรมชาติ ถือว่าเป็นสิ่งที่งดงามคลาสสิก ภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบด้านบน และก็ขอบด้านล่าง พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ ภาพแรกเป็นภาพใบหน้า เราเห็นเนื้อหาที่มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำแบบนี้ก็สบายใจได้ ลักษณะแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน และก็สภาพแวดล้อมจะต้องมีความชื้นสูงแบบเจดีย์บางขุนพรหม ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำ ก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด การมีขี้กุในพระสมเด็จบางขุนพรหม ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พระเกศยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ผิวบางส่วนก็มีความสูงความต่ำ บางส่วนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ส่วนหน้าอก เนื้อหาก็มีการเซตตัว ผิวมีความสูงความต่ำ เนื้อหาบางส่วนก็เป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ซอกแขนค่อนข้างจะลึก และก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดในตรงซอกแขนซ้ายนะครับ รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา เอกลักษณ์ของหน้าอกแม่พิมพ์หลวงสิทธิการ ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจดจำถือว่าเป็นเอกลักษณ์ องค์แขนก็เป็นธรรมชาติ เส้นสายมีความพลิ้วขยุกขยิก มีปูนงอกขึ้นมาตรงซอกแขนขวาเป็ดนี้นะครับ องค์อื่นอาจจะไม่มีแบบนี้ เพราะว่าพระสมเด็จแต่ละองค์จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ตรงนี้เป็นวงแขนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา แม่พิมพ์นี้จะไม่มีพระบาทซ้ายให้เราเห็นนะครับ จะมีเฉพาะหัวเข่าขวา ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวา ตรงนี้น่าจะเป็นเม็ดปูนที่งอกขึ้นมา เส้นสายของฐานบัวกับฐานสิงห์ก็เป็นธรรมชาติ มีทั้งความสูงความต่ำ มีขอดมีกิ่ว ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ด้านซ้าย เส้นสายก็เป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน พระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระที่เราดู ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวานะครับ ปลายฐานก็จะตัดตรงเท่าๆกับฝั่งซ้าย ซึ่งแตกต่างกับพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ปลายฐานจะตัดตรงเท่าๆกับฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพหัวไหล่ขวา ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิวที่มีปูนงอกขึ้นมาเป็นผิวหางกระเบน ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สิ่งที่เราเห็นเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นมา เป็นสิ่งที่ต้องผ่านระยะเวลาที่ยาวนาน เห็นแบบนี้ก็สบายใจได้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งขวา เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ พื้นผิวก็มีขี้กุลงมาเกาะจับติด ผิวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย ตรงพื้นผิวก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ด้านนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นผิว ที่มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อน มีความสูงความต่ำ สีดำๆที่เราเห็นก็เป็นลักษณะของขี้กรุ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพขององค์พระ เนื้อ มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของขอบพระด้านหลัง พระเก่า พระที่มีอายุถึงยุค ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ แล้วก็ถ่ายให้เห็นถึงพื้นผิวที่เป็นผิวโลกพระจันทร์ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของสีของน้ำหมึก ซึ่งเป็นสีน้ำเงิน ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ผิวช่วงนี้ก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ตลอดจนตรงพื้นผิว ผิวส่วนนี้ก็มีหลุมมีบ่อ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของขอบพระ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกันแขสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เราเห็นเนื้อหาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้ก็สบายใจได้นะครับ แสดงว่าพระองค์ที่เราดูนี้เป็นพระเก่าแน่นอน และก็เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งมีความชื้นสูง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เนื้อหาแต่ละจุด แต่ละแห่งที่เราดู จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน พระสมเด็จเป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เพราะฉะนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลา อย่างเช่นปูนก้อนนี้ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ขี้กรุก็มีสารพัดชนิด ที่ลงไปเกาะจับติด ขี้ฝุ่นขี้ผง เศษไม้ใบหญ้าขี้ดินขี้ทราย ความเก่า ลงไปเกาะจับติด แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับนะครับ เส้นสายตามฐาน ก็บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มี อายุถึงยุค อย่างเช่นเส้นสมเห็นไหมฮะ เนื้อหามีแหว่งมีเว้า มีขอดมีเกี่ยว มีสูงมีต่ำ ฐานสิงห์ก็เช่นเดียวกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแขนไซส์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ด้านหลังสิ่งแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบก่อน เมื่อเราเห็นขอบพระ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด เราก็พอจะอนุมานได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค หลังจากดูเส้นสายเสร็จก็มาดูตรงเนื้อพระ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหน อย่างพระองค์นี้เนื้อช่วงนี้จะมี ลักษณะคล้ายๆกับผิวโลหะจันทร์ มีความสูงความต่ำชัดเจนนะครับ พระบางองค์ก็มีรอยปีรอยแยก บางองค์ก็มีรูพุนรูเข็ม มีบ่อน้ำตา บางองค์ก็มีปูนงอกขึ้นมาทำให้เกิดความสูงความต่ำก็แล้วแต่ธรรมชาติจะเป็นผู้สร้างขึ้นมานะครับ พระองค์นี้ถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงินนะฮะ ความเก่าทำให้สีสันเจือจางลง ปัจจุบันก็ออกไปทางสีน้ำเงินม่วงนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของพระเก่าก็คือสีสันของเนื้อหา พระเก่าจะมีสีสันหลายสีปะปนกันไป ในสีเข้มก็ยังมีสีอ่อน ในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้ม ส่วนพระเลียนแบบส่วนมากจะเป็นสีเดียวกันทั้งองค์ จุดนี้ก็เป็นลักษณะของรอยปีรอยแยก เป็นพื้นส่วนที่ต่ำ พระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ดูง่ายนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ พระองค์นี้เป็นพระเก่าอายุถึงยุคและก็มีปูนเปลือกหอยให้เป็นส่วนสำหรับในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และมีฟองอากาศขึ้นมา ถ้าเป็นพระใหม่ หรือพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะครับ ตอนนี้กำลังจะหยดน้ำยานะฮะ หยดน้ำยาลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมาทันที ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มี ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง และก็มีอายุเก่าถึงยุค การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆบ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์ บางขุนพรหม หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่ออีกนิดนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จองค์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนบ้าง การที่เราได้เห็นบ่อยๆก็จะเข้าใจในธรรมชาติของพระสมเด็จ อย่างเช่นเราดูพระสมเด็จวัดระฆัง หรือเราดูพระสมเด็จบางพรหมแบบองค์นี้ เราก็ต้องเข้าใจ เราก็ต้องรู้ว่าพระสมเด็จบางขุนพรหม โดยเฉพาะกู่ใหม่ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ ค่อนข้างจะสูง เนื้อหาบริเวณนี้ก็มีปูนงอกขึ้นมาทำให้เกิดความสูงความต่ำชัดเจน ส่วนเส้นซุ้ม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูง เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน พื้นผิวมีความสูงความต่ำ มีรอยปีรอยแยก มีขี้โกลงไปเกาะจับติด พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย ขี้กุก็จับติดพอประมาณ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นพระสมเด็จ แม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ ที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ เป็นพระสมเด็จที่มีพระพุทธคุณโดดเด่น เพราะว่าถูกปลุกเสก2 ครั้ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ